สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Nuch Story นะคะ วันนี้นะคะนุชนะคะมาฉีดนะคะวัคซีนนะคะ เป็นเข็มที่ 5 แล้วค่ะ เป็นเข็มกระตุ้นนะคะ วัคซีนที่เราฉีดวันนี้ก็คือวัคซีน Moderna นะคะ Bivalent นะคะก็คือเป็น วัคซีนโควิดรุ่นใหม่นะคะ เป็นวัคซีน 2 สายพันธุ์ประกอบด้วยสายพันธุ์พันธุกรรม mRNA ของไวรัสโควิด สายพันธุ์ดั้งเดิมด้วยนะคะ mRNA ของโควิดสายพันธุ์โอมิครอนอย่างละครึ่งนะคะ พัฒนาขึ้นมาเพื่อฉีดเป็นเข็มกระตุ้นค่ะ ให้เราป้องกันนะคะที่กว้างขึ้นจากโควิดสายพันธุ์โอมิครอนนะคะ ที่สามารถแพร่เชื้อได้นะคะ แล้วก็มีภูมิคุ้มกันหลบเลี่ยงได้ดีกว่าสายพันธุ์เก่า นอกจากนี้นะคะ วัคซีนโควิด Bivalent เนี่ยยังช่วยฟื้นฟูการป้องกันที่ลดลงนะคะ ตั้งแต่การฉีดวัคซีนครั้งก่อนอีกด้วยนะคะ ซึ่งที่เราฉีดครั้งนี้นะคะ ก็จะอยู่ได้นะคะ 1 ปีเลยนะคะ คุณหมอก็บอกว่าอีก 1 ปีเราค่อยมาฉีดใหม่อีกครั้งนะคะ มาพบกันนะคะ แล้ววันนี้เราก็มาฉีดที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ค่ะ คุณหมอหรือพยาบาลเนี่ย มือนิ่มมากๆเลยนะคะ ก็อยากจะแนะนำนะคะ ช่วงนี้ก็กลับมาอีกแล้ว หากใครสะดวกนะคะ ก็สามารถ walk in นะคะ เข้าไปฉีดได้เลยนะคะ ที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์นั่นเองค่ะ